สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เบนซ์โพนพิสัย888 กลับมารับชมกันต่อนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ เป็นที่ปรึกษาการขายรถยนต์ Mercedes-Benz และวันนี้ผมก็อยู่กับ Mercedes-Benz W639 คันนี้ปี 2012 รถเป็นรถผมใช้งานเองนะครับ คันนี้ผมได้เก็บงานเนี่ยร่วมๆไป 200,000 เลยนะฮะ ได้เก็บช่วงล่าง เก็บสีรถทั้งคันเลยนะครับ เอาง่ายๆว่าสีเนี่ยคือ 100%เลยนะฮะ เต็ม 100%ไฟหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาใหม่นะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยนะครับ และวันนี้ผมก็มีโปรโมชั่นนะครับ คันนี้จากราคาหน้าร้านเนี่ย 939,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ ผมมีโปรโมชั่นวันนี้ 699,000 บาท ให้ไปเลยครับ FC ผมทั้งหมดเลยนะครับ ผมให้ราคานี้พิเศษไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์หรือว่าจะเป็นพ่อค้าอะไรต่างๆนานา ผมให้ราคานี้หมดนะฮะ 699,000 บาท ราคานี้ต้องบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ไปหาได้เลยครับ ราคารถปี 12 นะฮะ 699,000 บาทเนี่ย มันเทียบเท่ากับรถตัวเก่าไปแล้วนะฮะ คันนี้ได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้งานได้ปกติ เบาะไม่มีขาดนะครับ ไม่มีขาดรายงานนะครับ หลังคาเนี่ยก็แน่นนะครับ ผมได้มีการทำมาใหม่ทั้งหมดเลยนะฮะ หลังคาแน่นมากเลยนะครับ แล้วก็ได้ติดจอเพดานนะฮะ ทีวีเพดานให้ใหม่นะครับ ตรงไหนที่มันชำรุดเสียหาย ผมเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับ รถคันนี้ผมใช้งานเอง ผมเปลี่ยนทิ้งให้หมดเลยนะครับ ได้ราคานี้ไปเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆ 690,000 เนี่ย มันเทียบเท่ากับเต็นท์เขาซื้อไปขายแล้วนะครับ ราคานี้เปิดที่ประมาณ 800,000 กว่าบาทนะครับ ไปจนถึงล้านกว่านะครับ เฉพาะรถรุ่นนี้นะครับ เนี่ยปี 11 เนี่ยผมเห็นเขาขายกันล้านกว่าบาทก็มีนะฮะ 8-9 แสนก็เป็นราคากลางไปแล้วฮะ แต่ 699,000 บาทเนี่ยผมต้องบอกเลยว่า ราคานี้ต้องบอกเลยว่าสะเทือนแน่นอนนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ ปีนี้ราคาเนี่ยต่ำมากๆเลย มันเท่ากับตัวรถปีเก่าไปเลยนะฮะ แต่ทีนี้บางคนก็ถามว่า เอ้าทำไมขายถูกล่ะครับ คือรถเนี่ย คือเต็นท์เนี่ย บางเต็นท์นะครับ ผมต้องมองภาพรวมนะครับ บางเต็นท์เนี่ยเขารถมันจอดนานเนี่ย เขาก็ต้องระบายออกนะครับ เพื่อที่ต้องการหมุนเงินนะครับ แต่นี่คือมันเป็นรถบ้านนะครับ รถบ้านเนี่ยผมก็ใช้งานเอง สภาพเนี่ยต้องบอกว่าผมทำให้ทุกอย่างเนี่ยคือ 100% หมดแล้วนะครับนะด้านหลังเบาะอะไรต่างๆเนี่ยคือพับได้หมดนะครับ คันนี้คือเอาไปใช้งานยาวๆเลย น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายเปลี่ยนทิ้งหมดนะฮะ พวกระบบท่อน้ำต่างๆเนี่ย แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างผมเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ พวกโช้คพวกอะไรนะฮะสีขาวก็เป็นสีขาวเป็นสีขาวของเบนซ์ตัวใหม่ไปแล้วนะครับ นะฮะรอบคันเนี่ยตำหนิไม่มีเลยนะครับแต่อันนี้คือรถไม่ได้ล้างนะครับผมขับมาจากนครพนมนะครับตอนนั้นก็ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับพวกเบ้า ตัวเบ้าจับเนี่ยก็ยัง เป็นรอยอยู่นะครับ นะฮะ สีนี่สะอาดมากๆเลยนะครับ เนี่ยเบาะสวยงามอยู่นะครับไม่มีขาดสักจุดเลยนะครับ คันนี้คือพร้อมใช้เลยนะครับ ใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไปกับครอบครัวได้10คนเนี่ย9คน10คนเนี่ยสบายมากๆเลยอันนี้เบาะ11ที่นั่งนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องดีเซล2,200ค่อนข้างที่จะประหยัดมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นพรมกระดุมนะฮะ พรมกระดุมใช้งานสะอาดสะอ้านดีนะครับ ที่เก็บสัมภาระ ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ อุปกรณ์ต่างๆที่ผมเปลี่ยนมาผมก็เก็บไว้หมดนะครับ ประตูไฟฟ้าสไลด์ทั้งสองฝั่งนะ ประตูไฟฟ้าแท้นะครับ เดี๋ยวไปชมฝั่งนี้กันนะฮะ ตัวรถเนี่ย ยังถือว่าค่อนข้างที่จะสะอาดมากๆเลยนะครับ ได้ราคานี้คือผมบอกเลยว่าราคาเต็นท์ซื้อเข้าเลยนะราคานี้ฮะ ราคาเต็นท์ซื้อเข้าไปขายเลย690,000นะครับ หาไม่ได้นะฮะ รถบ้านมือสองเนี่ยคือในราคานี้ซื้อไปใช้งานเนี่ยผมว่าโคตรคุ้มเลยนะครับ ไม่160,000เท่านั้นเองนะฮะทุกอย่างผม service ให้หมดแล้วนะครับ service หมดจริงๆนะฮะในสตาร์เช็คนี่คือไม่มีจุดบกพร่องใดๆเลยนะครับ เรื่องระบบไฟฟ้าต่างๆเนี่ยคือใช้งานได้ 100% เลยนะครับ เบาะเบอะไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกลายงา พวงมาลัยไม่มีแตกลายงานะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์เกียร์ smooth ทุกอย่างนะครับ ไม่มีจุดบกพร่องเลยนะครับไฟไม่มีโชว์นะครับ จอนี้จอ10นิ้วนะครับ กล้องมองหลังค่อนข้างชัดเลยนะครับอันนี้คือขนาดแสงแดดจ้านะครับ นี่เป็น cruise control ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะฮะ แอร์ดิจิตอลนะฮะปรับจาก ด้านหน้าได้นะครับด้านหลังก็ปรับได้นะครับ ตัวเก่านี่จะเป็นแอร์ปรับจากด้านหลังนะฮะ นี่ก็ control จากด้านหน้าได้นะครับจากคนขับด้านหน้าได้เลยนะครับ ประตูไฟฟ้าลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะครับ สะดวกสบายมากๆเลยครับราคานี้โคตรคุ้มเลยนะฮะ ลดกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้ลดมาได้อีกแล้วนะครับถ้าใครที่จะเอารถมา turn ผมก็ไม่ได้ให้ราคานี้นะครับผมก็จะตีราคาปกติของผมนะครับ โอเคสวัสดีครับ